ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ ค่ะ วันนี้เราจะพามาชมรูปแบบการทำงานอีกแบบหนึ่งของเรานะคะ หลายคนคงทราบแล้วว่างานของปรางเป็นงานเกี่ยวกับการทำรั้วนะคะ ทำรั้วแล้วก็งานประตูโรงจอดรถทุกประเภทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรั้วที่เรามาทำไว้แล้วนะคะ นี่นะ เรารื้อรั้วเก่าออกนะคะ แล้วเราก็ติดตั้งรั้วใหม่เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราติดตั้งใหม่นะคะ ก็จะยึดสกรูแล้วก็จะเอาตัวเสาเนี่ยค่ะ เอามาสวมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันเก่าของเขานะคะ ของเขาก็จะเป็นอันแบบว่า บางๆ ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบตะแกรงตะแกรงนะ แล้วก็นี่ค่ะ งานของเราวันนี้เราก็จะเอาแผ่นพลาสติกนะคะ แผ่นพลาสติกเข้าไป ทำให้มันทึบนะคะ นี่อย่างที่อันนี้ก็สามีก็กำลังทำอยู่นะคะ เราก็จะปิดทึบขึ้นสูงหมดเลย อย่างตัวนี้ก็คือสูงมากนี่ มือปางก็ยังไม่ถึงข้างบนเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นต่ำกว่า ตรงนี้ก็เว้นช่องไว้ เดี๋ยวเราจะมาใส่บานประตูนะคะ บานประตูรั้วแล้วก็นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 2-3 องศาได้ค่ะ ประมาณ 2-3 องศา หมอกนี่คือแบบหนามากเลยนะคะเพื่อนๆ แผงรั้วก็จะยาวไปนู่นเลยค่ะ ไปยันหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหลังบ้านนะคะ บ้านลูกค้าก็จะเป็นบ้านที่รีโนเวทนะคะ เขาก็จะ รีโนเวทบ้านเขา ส่วนเรานี่รับผิดชอบในงาน ของส่วนรั้วนะคะ มาเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวไปดูการทำงานกันนะคะว่า มันเป็นยังไงนี่ เราก็จะสอดพลาสติกเนี่ยค่ะ ยาวไปจนนู่นเลย ส่วนอันนี้ก็ความยาวมันไม่พอนะคะเพื่อนๆเราก็จะเป็นการเชื่อมนะคะ เป็นการเชื่อมเพื่อให้มันยาวไปจนสุดตรงนู้นเลยนะคะ
โอ้ย
เราจะมีตัวพลาสติกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะมีตัวแบบพลาสติกแบบนี้นะคะ นี่นะ เอาแบบ ปิดเนี่ยค่ะ ปิดตรงท้ายพลาสติกเนี่ย ล็อกนะคะ ตอนนี้งานของเราก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆค่ะ แผ่นพลาสติกนี่มันมีทั้งสีขาวแล้วก็สีเทานะคะ บางบ้านลูกค้าก็จะใช้เป็นสลับนะคะ เป็นสีเทาสลับขาวด้านบนนะคะ บนสองแถวอะไรประมาณนี้ แต่ก็ บ้านนี้เขาก็เอาสีเดียวล้วนนะคะ ส่วน การเว้นช่องตรงนี้ก็คือ ที่บริษัทเรานี่เราจะทำกันเป็น standard แบบนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้ามีแบบมาหรือว่าลูกค้าไปเห็นของช่างคนอื่นที่เขาทำแล้วลูกค้าถูกใจหรือว่าชอบลูกค้าก็สามารถที่จะบอกเราได้ แต่ว่าถ้าไม่ได้บอกเราเราก็จะทำตามในแบบในรูปแบบของเรานะคะ ส่วนตรงนี้ตอนแรกที่ปังเปิดตอนต้นคลิปไปว่าจะทำสรุปว่าไม่ได้ทำนะคะ ปังไม่ได้สื่อสารกับสามีตั้งแต่ตอนแรกนะคะ <laughs> สรุปว่าลูกค้าเขาปล่อยโล่งนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ แล้วเพื่อนๆดูบรรยากาศสิ บรรยากาศเหมือนว่าเช้าตอนที่เราเริ่มงานไม่มีผิดเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3แล้วนะคะ อากาศนี่ก็คือแบบว่าขมุกขมัวมาก หมอกนี่คือฟาดฟาดมากเลยนะคะเพื่อนๆ อากาศเป็นแบบนี้ทั้งอาทิตย์เลยค่ะ อากาศเย็น อันนี้ก็ <laughs> ทำงานไปก็น้ำมูกซึมๆไปนะคะ นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการทำงานเดี๋ยวมีโอกาสปังจะมาถ่ายคลิปการทำงานให้ชมใหม่อีกนะคะ ซึ่งการทำงานรั้วที่ออสเตรียก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ วันนี้ก็มานำเสนอในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือตัวที่ใส่แผ่นพลาสติกที่ทำเป็นทึบแบบนี้นะคะ วันนี้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มะปรางด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย